สวัสดีทุกคน ตอนนี้พี่ก็โอ้โห เดี๋ยวนะ ตำรวจชนอะไรขนาดนั้นนะโอ้โห อยากจะจับตัวฉันขนาดนั้นเลยเหรอโอ้เอาติดเอาติดเอาหลบเอาตำรวจมึงลงมาแล้วเอาตำรวจมันลงมาแล้วชิบหายแล้วตำรวจมันทำร้ายประชาชนจ้าช่วยด้วยโอ้โหออกข่าวช่องหนึ่งเลยจ้าไม่หลบไปโดนชนนะจ้าอ่ะหลบจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งไปละไม่รอแล้วโอ้โหเดี๋ยวอืม เฮ้ยเอาหน่วยสวัสดมาแล้วหน่วยสวัสดมาแล้วอ่ามีเฮลิคอปเตอร์มาด้วยชิบหายแล้วไปแล้วเอาเสือเพนเอาชนด้วยไปชนตูดใครก็ต้องขอโทษด้วยนะทุกคนโอ้โหตามมายังกระมดเอาชิบหายแล้วกูชนใครตายไปแล้ววะเนี่ย เฮ้ยเอาหลบหลบจ้าหลบจ้าประชาชนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องนั่นไงรถระเบิดกูตายหาคาที่เรียบร้อย bye bye อันนี้อะไรอะให้เราซื้อเลยราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทโอ้โหทุกวันนี้กูตังกินข้าวยังจะไม่มีเลยให้กูซื้อรถโอ้โห ตอนนี้เราก็ขี่รถคันสีแดงแรงฤทธิ์โอ้โหบอกเลยว่าใครเห็นก็ต้องอิจฉาเพราะว่าเป็นโอ้โหชนเพราะว่ามันเป็นรถคันเดียวในโลกนี้ที่เพิ่งผลิตมาโอ้กูขี้โม้ชิบหายเลยตำรวจตามมาอีกแล้วมึงจะตามอะไรขนาดนั้นนะโอ้โหไม่เข้าใจเลยจริงๆเลยเอาชิบหายเอาเอาเอาเลี้ยวเขาบอกให้เลี้ยวใช่ไหมเนี่ยเอา มันมีลูกศรสีเขียวอะคืออะไรอะเอาชนรถตู้รถตู้ก็เกะกะชิบหายเลยรถตู้ในชีวิตจริงนี่คือขี่รถยังกับฟาสแปดแต่รถตู้ในเกมนี่คือขี่อย่างกระเต่าอะกูชนแล้วเอาจอดไม่ดูมาตามาตาเรือเลยเอา เก็บตังค์สักหน่อยฮะเฮ้ยจะได้มีตังค์ซื้อรถคันใหม่เอารถระเบิดนะกูเอาไม่ตายรถกูจะระเบิดแล้วอือหือจิบหายแล้วแค่แบบรถตำรวจวิ่งตามนี่ก็จะเป็นโศกนาฏกรรมใหญ่โตแล้วนะเนี่ยชาวเมืองวุ่นวายไปหมด โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรถอะไรวะน่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราสามารถขึ้นไปแล้วก็แบบอ่ายังไงเขาเรียกว่าอะไรอะพุ่งทะยานเดี๋ยวเดี๋ยวรถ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 จะเล่นรถคันนั้นจะพุ่งทะยานขึ้นไปบนฟ้าเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเอาละแต่ว่าดิฮึบเจ้าโสเอ้ยเอาตำรวจดักกูเฉยโอ้ยแค่จะขึ้นไปเฮิร์นไม่ทันแล้วมันอ้าวนั่นไงนั่นไงชิบหายรถกูระเบิดแล้วรถจะระเบิดแล้วทุกคนโอ้โหขอเหินหน่อยขอเหินเดินอากาศหน่อย นั่นไงตายห่าคาที่พอใจพวกมึงหรือยังฮะตำรวจพอใจยังคือเกมนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรให้กูเจอรถนานไงแม่งเอ้ยก็จะเล่นสักหน่อยเอาว่ายน้ำว่ายน้ำเอาขึ้นไม่ได้ขึ้นเอาขึ้นฝั่งได้อ่าตำรวจโง่ตำรวจตายไปสิ <laughs> ตายไปสิตำรวจเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะตายแทนแล้วเนี่ยเอ้ยเอาเอาเฮ้ยมันมีคำเตือนอ่า มีลูกศรสีเขียวบอกให้เราไปตรงนี้อ่ะมีอะไรเนี่ยมึงหลอกให้กูมาตายหรือเปล่าโอ้โห ตำรวจมึงเกือบชนกูตายอ๋อหัวใจ ฮึบอือเหนื่อยชิบหายเลยทำไมชีวิตกูจะต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยจะต้องมานั่งวิ่งหนีตำรวจตำรวจหาบางนี้ก็แม่งเหมือนแมงวันตอมขี้อ่ะตอมไม่เสร็จไม่สิ้นโอ้โหแม่งเอานั่นไงโง่ชนบ้านเขาคือบ้านหลังนี้เราสามารถเข้าได้ไหมวะไม่รู้เหมือนกันลองเข้าไปดิฮัลโหลจ้าฮัลโหลจ้าขอเข้าบ้านหน่อยไม่ได้อ่ะกูไม่เสียเวลาแล้วเอาหูยตำรวจมึงวิ่งผ่านน้ำผ่านบกเฮ้ยใครวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้วตำรวจเฮ้ยรถตำรวจกูจะไปเอารถตำรวจนี่เอาตำรวจอ่ะคันนี้ก็ได้มาปึ๊บขอบใจมากตำรวจโง่โอ้โหจอดให้กูเอารถไปเออโอ้โหรถตำรวจแรงโคตรกูว่าแล้วทำไมตำรวจมันตามทัน โอ้ยรถตำรวจอย่างโกงอะขี่อย่างโคตรไวโอ้บบบบบโอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นหืมเอาสิเอาสิอ่ะแล้วมึงจำได้ด้วยนะว่าอันไหนตำรวจอันไหนโจรหืมขนาดขี่รถตำรวจมึงยังจำได้หลบหน่อยจ้าใครไม่เกี่ยวข้องหลบหน่อยจ้าถ้าไม่งั้นชนตูดแหกนะจ้าบอกไว้เลยโอ้โห อย่างไวเฮ้ยวิ่งตรงนี้เฮ้ยวิ่งตรงนี้เบ้งวิ่งแบบฉิวเฉียดเลยอะวิ่งแบบฉลุยโอ้นั่นไหนกูชนอะไรเนี่ยเอ้ามาสร้างอะไรตรงนี้โอ้โหชิบหายแล้วตำรวจจะจับกูแล้ว หลบหลบเอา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 ดักเอาดักโอ้ รถตีลังกาแม่งเอ้ยโมโหชิบหายเลยเหินหน่อยเหินหน่อยเหิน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 น่าเนี่ยติดถอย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  เอาระเบิดโอ้ยตายเอาเอากูไม่ตายใช่ไหมเนี่ยเอารถคนอื่นตายเฮ้ยหน่วยสวัสดอ่ะนั่นไงตายมึงก็ตายด้วยหน่วยสวัสดโอ้โหทำเข้มทำเข้มว่าจับกูได้นั่นไงรถระเบิดตายไปซะเวยโอ้ยน่าเบื่อนะเนี่ยเกมอะอะไรวะเนี่ยมันคือโคลนหรือว่ามันคือทุ่งนาอะไรเอ้ากูชนคนตายไปแล้วคนหนึ่งเกมกระตุกไปเมื่อกี้กูเอาเอาเกมกระตุกอีกแล้วอะไรกันเนี่ยเฮ้ยรถสีชมพูเฮ้ยอยากได้ว่ะเฮ้ยลงมาหน่อยอยากได้อะอยากได้รถสีชมพูนั่นไงเอ้ากูโดนตำรวจจับ โดนตำรวจจับอีกแล้วโดนพ่อจับอีกแล้วจับอะไรโหติดคุกติดคุกไปเลยอยากติดติดไปเลยคุกอะเรามาสุ่มตู้สักหน่อยว่าเราจะได้อะไรนะจ๊ะเงินหนึ่งร้อยบาทใส่ไปเลยเตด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 ได้ของดีๆนะได้ของดีๆนะของไม่ดีกูทุบตู้แตกเลยนะอะอะไรเนี่ยโอ้ยกล่องม่วงอ่ะโอ้ยได้ skin อะไรวะเนี่ยโอ้โห skin อย่างเท่แต่ถ้าเต้นแบบสกอยมากเลย มาแล้วจ้ารถแดงแรงฤทธิ์ของเราเดี๋ยวนะเกมกระตุกอีกแล้วเหรอวันนี้โอ้โหเกมคุณภาพจริงๆหรือว่ามือถือพี่กากวะน่าจะถือมือถือพี่กากอะไรไปโทษเขาเสยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรถม่วงรถม่วงรถม่วงนั่นไงชนกูอีเวนเอ้ยเอารถระเบิดไอชิบหายเดี๋ยวเดี๋ยวเอาคันนี้ละเอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอากูไม่เอากูไม่เอารถคันนี้กูจะรถคันสีม่วงอะไรเนี่ยอ๋อโทษทีกูบังคับผิดเอาละฮะใครใครใครปาระเบิดวะเนี่ยใครปาระเบิดมาแล้วจ้า มาแล้วจ้ารถสีม่วงเฮ้ยอุ้ยมันยิงระเบิดได้ โอ้พระเจ้าช่วยขอบคุณพระเจ้าทรงโปรดนี่ไงยิงระเบิดใส่มันตูมตูมแมงตายเรียบร้อยห่าเอ้ยโง่โง่มาสิตำรวจเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยฟ้าฟ้าอ๋อเดี๋ยวมามาตูมเรียบร้อยโอ้โห อย่างเท่เราเหมือนคือแบบเหมือนโจรอาชญากรรมที่สุดยอดมากๆโอ้ feel เหมือนโจ๊กเกอร์เฮ้ยเฮ้ยมึงเยอะเกินไปละขอหนีก่อนดีฝ่านะเฮ้ยมีของให้เก็บตอนนี้พี่คือแบบ feel เหมือนโจ๊กเกอร์คือโหดมากแล้วตำรวจทั้งโรงพักมาตามจับพี่อ่ะแบบว่าตำรวจอ่าต่างประเทศก็มาตามจับอะไรงี้โอ้โหเฮลิคอปเตอร์มึงก็บินตามกูจังเลยเอาเรียบร้อยโอ้โหเดี๋ยวนะถ้าจะมาฟังขนาดนี้แต่ไม่สามารถหยุดยั้งอะไรของพี่ได้เฮ้ยรถคันนี้เก็บไว้ก่อนอย่าเพิ่งตกน้ำขอร้อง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 เฮ้ยมันจะปล่อยของเดี๋ยวกูจะรอของไอ้ห่าเอ้ยเอ้ยรองเท้ารองเท้าเลยอะวิ่งไวนี่ไงกูวิ่งไวแล้วปูดปาสมาร์ทวอทเฮ้ยรถถังว่ะรถถังเลยจอดเดี๋ยวรถถังเว้ยเฮ้ยใช่รถถังป่ะไม่ใช่ไม่รู้เฮ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ยอะจมน้ำเรียบร้อยรถกูไปแล้วรถกูไปแล้วเอา เฮ้ยตามมาทำไมไอ้ละจ้าเอ้ยเจ๊ใส่แว่นเฮ้ยแต่งตัวเหมือนเราเลยเว้ยสวัสดีครับโอ้ยเนี่ยเอาอือหือกูโดนรถชนตายเฮ้ยเอ้ยมีกันห่างลมอันนั่นไงกูชนชนอีกแล้วตายเถอะจังหวะนี้นั่นไงกูว่าแล้ว แม่งเอ้ยกูไม่เล่นละเกมเนี้ยชิบหายประสาทแดก